ถ้วยล้นบ่สามมีดนะครับ
เลย ครับ
วันนี้มาดูสวนช่างพาดนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสุดสองนะครับผมเก็บนะครับ วันนี้เก็บพอดีเลย เนี่ย ยางสามมีดนะฮะสองห้าหนึ่ง ดูเรียวๆไปเลยนะครับ
นี่หายแล้วครับ
นี่นี่ต้นนี้คือต้นป่วยหรือยางหน้าตาย
แต่ว่าเขาบางมากเลยเด้ออาจารย์
เปลือกสร้างเปลือกใหม่เนาะ บางมาก ดูนี่ แตกเปลือกแตก สังเกตนะครับ
ไอ้ มันแตกย้อนโดนไอ้ ผ้า
โดนผ้า
ผ้าถาก
ผ้าถาก เอาเอามีดถาก เอามีดถากเพราะว่าจะทานะ เปลือกใหม่สร้างมาใหม่ มีน้ำยางทุกอัน วันนี้วันดีนะฮะสามมีดก็เก็บขายได้ยี่สิบเก้าบาทนะฮะ แต่ยางแข็งน้ำเลี้ยงน้อยนะเนี่ย น้ำเลี้ยงขนาดนี้คือ ไม่ได้เทเลยใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้คือเรากรีดกรีดเต็มกรีดเต็มเลย
แม่นครับ
นี่มาเทวันนี้เนี่ยคอยดู เกือบเต็มถ้วยเนี่ยเนี่ยน้ำเลี้ยงแค่นั้นแหละครับ เราไม่ได้มาขึ้นขึ้นข้างบนด้วย ความแข็งก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะ อันนี้ถ้วย สองจุดห้า ลิตรโอ้โห ดูดิครับ
เนี่ยน้ำอาจารย์หลายอยู่
มีแค่นั้น
ค่อนข้างสิหลาย
ก็ถือว่ามีเยอะแล้วครับ ต้องคิดอาจารย์ว่าถือว่าน้อยนะครับเท่านั้นนะ <laughs> หน้านี้ด้วยหน้าหนาวด้วยนะไม่ได้ใช้ยาเร่งนะฮะ นี่ต้นป่วยนะครับตัวนี้ป่วยป่วยหรือว่าหยุดเฉยๆ
มันเป็นสามศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่ได้กรีดอาจารย์
อ๋อพันสามศูนย์จุดหนึ่งมาเลหลงมา ก็เลยไม่ได้กรีด
เขาเขาเอาถ้วยมันหนีเลยไม่ได้เปิดเลย
อืมไม่ไม่ใช่หน้าตาย
บอกครับ
แค่ไม่ได้เปิดอืม โอ้ถ้วย สองจุดห้า ลิตรดูดิก้อนมันอะใหญ่มาก บางทีมันคลิปมันคิดว่าเล็กๆนะครับในคลิปอะ แต่เอาเข้าจริงๆดูดิก้อนถ้วย สองจุดห้า ลิตรอะ เทียบกับปากอันนั้นอะดูดิ อันนี้ หนึ่งจุดห้า สามมีดนะครับ เอฟ ซี แต่ห้ามีดมันเต็มถ้วยไงสี่ห้ามีดอะก็เลยจำเป็นต้องเก็บแล้วได้ราคาด้วยวันนี้ขายสดครับยี่สิบเก้าบาท ขายสดยี่สิบเก้าบาทนะครับ จานต้นก็อยากได้อย่างนี้บ้างนี่แหละครับ ถ้าสวนปกติที่ ยางไม่ได้เป็นแผลเหมือนสวนของจานต้น ใช้น้ำหมักสูตรสองของจานต้นไปก็ได้แบบนี้แหละครับ ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ สุดยอดเลยนะครับ
เศร้าของพ่นเลย
เมื่อเช้าก็พ่นน้ำหมักบ่
พ่นอีกอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้พ่นทั้งพ่นโอ้สุดยอด สองสามอาทิตย์มารีวิวครั้งหนึ่ง นี่ ขออนุญาตมารีวิวตรงนี้ก่อน ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเนี่ย โอ้ คล่องตัวเลยน้ำเลี้ยงน้อยมากบางต้นแทบจะไม่มีเลย เนี่ยต้นนี้ก็ไม่มี ยางสองสองห้าหนึ่งนะครับ ยางสองห้าหนึ่งเนี่ย เหมาะครับเพราะพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำนะฮะถ้าปลูกหกร้อยเนี่ยเรียบร้อยไม่ได้เก็บ เนี่ยเป็นร่องน้ำนะครับ เนี่ยมันต้องยกร่องคูขึ้นมานะครับ เนี่ย ถ้าสองถ้าสองห้าหนึ่งโอเคมันชอบน้ำเลยระดับหนึ่งชอบมากกว่าหกร้อยนะครับ ถ้าหกร้อยแล้วเรียบร้อยครับทางโน้นหกร้อยอ่ะ ถือว่าได้น้อยกว่านี้นะครับอันนี้สองห้าหนึ่ง สามมีดนะฮะวันนี้ได้ยี่สิบเก้าบาท ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ